คงเป็นคำถามสุดท้ายนะครับ ถามว่า มีหลักฐานหรือไม่ว่า ก่อนที่อัลลอฮ์จะสร้างโลกและสวรรค์อัลลอฮ์ทรงอยู่ที่ไหน ผมไม่ผมไม่ถามหาคนที่เป็นเจ้าของคำถามนี้ แต่ กระซิบให้คนที่เป็นเจ้าของคำถามนี้ขอความปกป้องคุ้มครองจากอัลลอฮ์ซะก่อนนะอาอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีม ไอชัยฏอนตัวเลวมารร้ายมันทำให้กระซิบต้องถามอย่างนี้ใช่ไหม ถามในเรื่องที่ อะไร นะก่อนก่อนก่อนอัลลอฮ์สร้างโลกก่อนอัลลอฮ์สร้างสวรรค์อัลลอฮ์อยู่ที่ไหนเออเฮ้ย มีตัวบทหลักฐานไหมล่ะ อัลลอฮ์ทรงบอกไว้นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทรงบอกไว้พี่น้องจำไว้นะสุดยอดของคำถามเลยเนี่ยนบีบอกชัยฏอนมันจะชวนเจ้าคิดไปคิดไปคิดไปในเรื่องของอัลลอฮ์และคำถามสุดยอดที่ชัยฏอนมันจะตั้งและให้เราตอบคำถามอ่ะ มันชวนเราคิดเราตอบคำถามคำถามสุดยอดเลยมันจะมันจะถาม ให้เราตอบอ่ะมันคอละกัลลอฮ์เอ๊ะเอ๊ะแล้วใครสร้างอัลลอฮ์วะ ก่อนที่อัลลอฮ์จะมีแล้วใครสร้างอัลลอฮ์วะนบีบอกถ้าชัยฏอนมันชวนพวกเจ้าตั้งคำถามตั้งตั้งคำถามจนกระทั่งมาถึงสุดยอดของคำถามว่าใครสร้างอัลลอฮ์เนี่ย ฟัลยัสตะอิซบิลลาห์ขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮ์นะ อาอูซุบิลลาห์ไล่มันไปถมไปข้างซ้าย นี่ไม่ต้องน้ำลายออกมาจริงๆอ่ะอาอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีมขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮ์ก่อนมุสลิมจะไม่ถามคำถามอย่างนี้ แต่ชัยฏอนมันชวนเราหลุดไง เพราะงั้นอาอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีมอย่าเลยเถิดในเรื่องของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา